สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนใหม่นะคะ ซึ่ง วันนี้ก็จะเป็นความเกี่ยวข้องในเรื่องของบทเรียนที่เกี่ยวกับการกำหนดตลาดนะคะ และตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งอันนี้ก็จะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องของการเข้าใจถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจมานะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการกำหนดตลาดและตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ถามว่ามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน อาจารย์ตอบได้เลยค่ะว่ามันมีความจำเป็น เพราะว่าการที่เราจะ ทำธุรกิจเราจะต้องเข้าใจถึงการเลือกของตลาดเป้าหมายนะคะ ถามว่าเลือกเพื่อต้องการทราบอะไร เพื่อต้องการที่จะทราบถึงรูปแบบของการวางกลยุทธ์ เพราะว่าตลาดเป้าหมายแต่ละตลาดมีความแตกต่างเรื่องของวางกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนะคะ เราจะแบ่งออกตลาดเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นลักษณะตลาดที่ไม่มีความแตกต่างกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ในส่วนผสมทางการตลาด ไม่ว่าจะเป็นตัว Product บริการราคา รูปแบบช่องทางการจัดจำหน่าย และก็การส่งเสริมการตลาดที่ไม่แตกต่าง ลูกค้าจะมีลักษณะของกลุ่มลูกค้าเป็นยังไงเราไม่สนใจค่ะ เราจะมีการให้บริการที่เหมือนกันหมดนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของกลยุทธ์การตลาดหรือตลาดเป้าหมายที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 จะเป็นลักษณะของกลยุทธ์การตลาดที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เราจะมุ่งเน้นการตลาดที่มีความแตกต่างออกไป 1 ส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบของ Product บริการ ราคา การส่งเสริมการตลาดช่องทางการตลาดนะคะ อันนี้เราก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เพราะว่าลูกค้าที่เราเจาะเข้าไปอาจจะเป็นลูกค้าที่มีเคสของความเป็น VIP ที่เราใช้กันบ่อยๆอะค่ะ เรามีบริการเป็นเบสิกพื้นฐานเหมือนกัน ถ้าเราพิจารณาหรือเราวิเคราะห์แล้วว่าเป้าหมายตลาดเราจะดึงลูกค้าที่มีความแตกต่างเข้ามา เราจะเตรียมสินค้าบริการ ราคาสินค้าช่องทางที่แตกต่างนะคะ เข้าไปในตรงส่วนนี้อย่างเช่น ถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าทั่วๆไป เราอาจจะติดต่อด้วยการที่ใช้ใบปลิวนะคะในลักษณะของการติดต่อสื่อสาร แต่ถ้าเรามี การแบ่งตลาดที่ VIP ขึ้นมา เราอาจจะใช้วิธีการโทรหาลูกค้า หรือการให้ของขวัญของที่ระลึก หรือ gift voucher เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เพื่อจะต้องการเพิ่มช่องทางให้มีตลาดเป้าหมายที่ตรงมากขึ้นนะคะ รูปแบบที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะของกลยุทธ์การตลาดเฉพาะส่วน อันนี้เราจะดึงรูปแบบของการตลาดที่เป็นระดับ VIP หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ เป็นในส่วนของราคา เป็นในส่วนของช่องทาง เป็นในส่วนของการส่งเสริมการตลาดนะคะ อาจจะมีการเน้นส่วนอาจจะยกตัวอย่างนะคะว่ามีการรูปแบบการนวดที่มีผลิตภัณฑ์อาจจะพิเศษของ product ที่เข้ามาใช้บริการ อาจจะมีการนวดที่อาจจะเพิ่มในส่วนของ special นะคะ แต่อันนี้ก็จะมีองค์ประกอบคือในเรื่องของราคาอาจจะมีพรีเมียมเข้าไปอีกอาจจะแพงนะคะ 3 อาจจะเป็นเรื่องของช่องทางการติดต่อสื่อโทษค่ะ เป็นเรื่องของช่องทางการให้บริการ เมื่อมาถึงอาจจะมีลักษณะห้องที่มี VIP มีแอร์ มีทีวี มีลักษณะห้องน้ำเฉพาะส่วนเข้าไปให้บริการลูกค้า 4 จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการตลาด อาจจะเป็นลักษณะของการมีพนักงานดูแลพิเศษ การต้อนรับ มีลักษณะของการประชาสัมพันธ์ที่อาจจะมีการแนะนำตลอดนะคะ จะเป็นลักษณะของการใช้ สื่อ ช่องทางต่างๆที่ พิเศษกว่า ลูกค้าปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตลาดเป้าหมาย ซึ่งเราอาจจะสรุปได้ว่าเราจะต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือมีความไม่แตกต่างกัน ส่วนที่ 2 คือมีความแตกต่าง แต่มุ่งการตลาดที่มากกว่า 1 ส่วน และส่วนที่ 3 คือการตลาดที่เฉพาะส่วนนะคะ